วิว360จากตึกใบหยก
จะหมดไวกว่านี้อีกเหรอ น่าจะคนโลก
คนโล่งใช่
ไฟ
นี่ที่โรงแรม ที่เราขึ้นรถมาเช้าตรงนั้นเอง
ใส่เวียนหัวแล้วใส่รูปได้แล้ว
คุณครูคนนั้นไปไหนแล้ว ครูกุ้งอ่ะ
นี่ไง
โอเค
อะไรกันน่ารัก
มีบริการรับถ่ายรูปนะครับ มีบริการรับถ่ายรูปนะครับ
ถ่ายรูปไม่สวย
เอ้ยทางนี้สวย เราก็หมุนอีกรอบนึง
ไปสักรอบ อันนี้คือหมอกควันใช่ไหมไม่ใช่หมอก
ควันควัน ฝุ่นฝุ่น
เอาฝุ่นฝุ่น วิวดีมาก
ไหนคะ อันไหน อ๋อ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ราชกีฑาสโมสร ตรงแยกนั้นคือและแยกราชประสงค์ที่มี อะไรนะ
ประท้วง
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ที่เขาไหว้กันดิพระพรหมพระพรหม
อ๋อพระพรหมพระพรหม
นั่นนะคะนั่นนะคะ ใช่พระพรหมแล้วก็ถัดมา หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์ก็จะมีพระพิฆเนศตรงนี้ค่ะ
ใช่ ที่เขาไปแล้วก็มีพระตรีมูรติที่เซ็นทรัลเวิลด์
ใช่
มีขอเรื่องความรัก
อันนี้ก็จะเป็นสยามพารากอนค่ะ ถัดไป มาบุญครอง วัดพระแก้วอยู่ไหนอะ วัดแก้วอยู่นู่นน่ะ ใช่360แล้วก็ยืนดูไปเลยค่ะ
วนไป
สูงสุดของกรุงเทพ
วนไปจนกว่าจะทุ่มหนึ่งคุณครู
<laughs> เหงื่อแตกแล้วค่ะ
เออ คุณครูมันจะสวยกว่านี้
<laughs> มีแต่คอนโดสูง
มันจะหยุด โรงแรมที่เราขึ้นรถอยู่ตรงไหนนะโรงแรมเรา
โรงแรมเราผ่านมาแล้ว
ขอผ่านมาแล้วใช่ไหม
นุ่น เมื่อกี้ นู่นโบเบตึกสีชมพู โบเบก็จะมีภูเขาทองถัดไป มองไม่เห็นเลยเนาะ น่ะหน้าตึกบังแล้วน่ะ อันนี้สะพานพระราม8นี่ที่แหลมๆนี่
ติดมากนะ
อ่าฮะ ที่ก่อสร้างก็นางเลิงไงที่เราผ่านมาเช้าแต่ว่าตรงลานเขียวๆก็เป็นลานพระบรมรูปรเก้า ใช่เมื่อเช้าเราไปตรงนั้นน่ะ ตรงมองเส้นนี้ตรงไปเห็นหลังคาแดงๆไหม
อ่า
เออเมื่อเช้าเราไปตรงนั้นอ่ะ
อ๋อ
ใช่เพราะเลยนางเลิงไปก็จะเป็นวัดเบญแล้วก็เป็นโรงเรียน ตรงนู้นก็จะเป็น ใช่ตรงนู้นก็จะเป็นวัง
อืม
นั่นพระที่นั่งอนันต์
อ่า
พระที่นั่งอนันต์ นี่เรามารอบกรุงเทพแล้วนะ <laughs> นั่นกรุงเทพอภิวัตน์ อ๋อแสดงว่าโยลินก็ยังไม่เคยขึ้นมา
ครับ
แบงค์ ไม่รวยอ่ะแล้วเห็นไหมแบงค์ของเรา ก็ทำเล่น
ตรงไหน
ๆเขียวๆดำๆดอนไง
นั่น <laughs> พี่เห็นที่มันเป็นหลังคาขึ้นไหม อันนั้นน่ะสถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัตน์ใช่ไหมแล้วพี่ก็มองถัดมา เขียวๆตรงกลางเห็นไหมนั่นน่ะค่ะอันนั้นน่ะจะเป็นจตุจักรกับอะไรนะสวนรถไฟอยู่ตรงนั้นนะคะเขียวๆนั่นนะคะ ใช่ค่ะ
เป็นต้นไม้เยอะๆอ่ะ
นั่นน่ะ
นั่นน่ะ
ตรงกลางที่มันจะเขียวๆอ่ะ
พอขึ้นมาแบบสูงๆแล้วเล็กนิดเดียวเอง
อ๋อ ใช่ตชดอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เห็นลานเขียวๆเนี่ยว่าอันเนี้ยน่าจะช่องห้า ใช่ป่ะเพราะว่าตึกที่เป็นเหมือนกระสุนอะไอตึกอันนั้นอะ ตึกพฤกษะ
พอเทิลพอเทิลอะไรพัทเทิล
เออ น่ะแล้วพี่ของพี่อะก็ถัดมา
ตึกพัทเทิลอะไร
ใช่ไหม พฤกษาปะของพฤกษาปะ
เออศึกษาสำนักงานใหญ่ศึกษา
อืม
อันนี้สนามบอลเลย
ไหน สนามบอลเหรอ
ไอ้นั่นอันน่ะเดี๋ยวนะ
สีทางด่วน
ไม่ใช่ไม่ใช่กรุงเทพอะทูบอะไรวะ
สุปฏินีเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรวะ
กีฬาเวท
สนามกรุงเทพกรุงเทพกทม2มันชื่อสนามอะไรนะ ที่เขามาแข่งกีฬาดินแดงไทยญี่ปุ่น
เขียวๆอ่ะ
ญี่ปุ่นดินแดง
อ๋อ
และอาคารกีฬาเวทไง
เออกีฬาเวท
ใช่น้องพลอยน้องพลอยไม่เคยมา
This is รถไฟฟ้า BTS This is
ถนนอะไรถนนอะไร
สามเหลี่ยมดินแดง
ไหนสามเหลี่ยมดินแดง
โอ้สามเหลี่ยมดินแดง
สาวรีอยู่ไหน
No อนุสาวรีย์ Victory Monument
อืม yeah
วิกตอรี่
Victory Monument
วิกตอรี่
Victory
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 Victory Monument
นี่พระราม nine
อะไร
nine station
Nine Station
ถนนพระรามเก้า
รถติดมากเราดูสิวิถีคนกรุงเทพ
<laughs>
หน้าติดหน้าด่านพระรามเก้า
ต้องใช้ชีวิตอยู่บนท้องถนนเนี่ยดูดิ
กว่าจะถึงบ้าน
เหนื่อย สมมุติว่าเลิกงาน5 โมง
สีเขียวๆนี่เหรอ
เหนื่อยมาก
ไม่ได้เหนื่อยทำงานนะเหนื่อยนั่งรถ <chuckles>
ก่อน สนาม ไอสนามไอ แอร์พอร์ตเดวิงมักกะสัน
On Airport Building
มักกะสัน
แล้วเส้นนี้ก็เส้นเพชรบุรี
No เพชรบุรีอยู่นู่น
นู่น
โอเค yeah
มักกะสันอยู่นี่
good good อันนี้คือโรงแรมของเราเบอร์หนึ่ง
เอากลับมาแล้วเหรอ
ง่าย
คนมาไวมาก
นี่ไง360ละกลับมาถึงโรงแรมแล้ว ใช่ ขับกลับมาถึงจุดที่เราขึ้นละ เพราะโรงแรมเราอยู่ตรงนี้
อ๋อ เมื่อเช้าเราขึ้นตรงนี้เหรอ อ๋อใช่ใช่
ใช่ครับเนี่ยหัวทองทอง
เดี๋ยวก่อนนี้โรงแรมอะไรมีลานจอดฮอข้างบนด้วย
อันนี้จะเป็นนี่ครับซูเปอร์ไล
หรอ
เขามีฮอด้วยขวดส่วนตัว
เป็นคอนโด ก็มันอาจจะเป็น
มีจอดฮอด้วยเหรอ
เงื่อนไข ฮอลอะไรสักอย่าง
เป็นเงื่อนไขว่าต้องทำที่จอดฮอเวลายามฉุกเฉินเงี้ยเหรอ
พื้นที่ว่างๆนั้นของคุณปอประตูน้ำ
อย่าพูดอัดคลิปอยู่
นั่นน่ะ
อย่าเพิ่งพูด
เขาไม่ทำอะไร
ใกล้ละใกล้ละใกล้360ละเดี๋ยวก่อน
นะจบแล้วเหรอ แล้วเขาไม่ทำอะไร
แต่เขาเพิ่งแจกไอ้นี้ไปนะ
เขียวๆอันนู้นคือสนามม้านะครับเปิดทุกวันอาทิตย์อาทิตย์เว้นอาทิตย์ นั่นแหละเขียวๆ มันจะเป็นอนุสาวรีย์ของร.9ไปแล้ว ตึกตรงนู้นนะครับ
ครบ360 องศาแล้ว
สวัสดี